ก่อบาป ไม่ก่อเวรก่อกรรม ไม่ก่อบ่วงอีกแล้ว ชาตินี้ชาติสุดท้าย ทำเอาท่านทั้งหลาย สร้างเอา เมื่อมีเป้าหมายแล้ว ให้เดินในวิถีแห่งคุณงามความดี ขัดเกลาตนเองในทุกๆวัน ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แก้ไขได้ ขัดในทุกๆวัน ดูตนเองในทุกๆวัน เราจะงามขึ้นในทุกๆครั้ง ที่เราแก้ไขเปลี่ยนแปลง ให้อยู่ในเส้นทางคุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรืองจะหนีไปไหนเสีย จะมีแต่ความสุขกายสบายใจ นี่คือสามเส้นทางแห่งหนทางการหลุดพ้น สา
สาธุ
ธุ
เมื่อกี้อาจารย์เห็นภาพเดี๋ยวมันจะลืม เห็นภาพเสือกับตัวนาคอะนาคน้ำอะมันมุดน้ำคู่กันคืออะไร
ปริศนาธรรมไหม
อืม
เอาถ่ายไว้ เห็นภาพอะไรไหม
เมื่อกี้
เมื่อกี้ท่านพี่
ที่อาจารย์นั่งหลับอยู่ก็เห็นภาพภาพเสือกับนาคน้ำ
เสือ
ใช่
เสือเนี่ยนะ
เสือโคร่ง
เสือโคร่งกับนาคน้ำ
อ่า นาคที่กินปลาน่ะนาคนาค
อ๋อ นาค
นาคสี่ขานะนาคที่มัน
ที่อยู่ต่างประเทศน่ะเหรอ
ใช่ใช่
แล้วมันลงเป็นน้ำเหรอหรือยังไง
มันมุดเหมือนมันมุดลงไปคู่กันใช่
เสือก็มุด เสือก็มุดลงน้ำ นาคก็มุดลงน้ำคู่กัน
คู่กัน ก็เห็นภาพแค่นั้น
แค่นี้ ใช่ปริศนาธรรมไหม
ใช่
ปริศนาธรรม คืออะไร ช่วยกันไข
ทีนี้ช่วยกันไขปริศนา
ไขปริศนาแปลว่าอะไร นาค นาค นาคหมายถึงอะไร เสือคือความยิ่งใหญ่ใช่ไหม
เสือคือความแข็งแกร่งไหมความยิ่งใหญ่ไหม
ความกล้าหาญ
ความกล้าหาญหรือการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลง
โอ้ เสือมันมุดน้ำได้
เสือมันมุดน้ำมันก็คือการจะเปลี่ยนแปลง
จะมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ นาคนาคคืออะไร
นาค นาคคือความอึดความทนหรือเปล่า เพราะว่า
คล่องแคล่วว่องไว
นาคอยู่ทางหนาวหนาวใช่ไหม
คล่องแคล่ว คล่องแคล่วว่องไว
จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ
แบบรวดเร็วทันใจแบบรวดเร็วทันใจ
รวดเร็ว สา
สาธุคำก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วทันใจนะ
ปริศนาธรรม